機動戦士ガンダムバトルオペレーション2。
หุ่นเหลืองมันไร้ประโยชน์มันทำตันต่อเนื่องไม่เป็นน่ะถ้ามันทำตันต่อเนื่องเป็นมันจะโอเค แค่เห็นเปิดมาเกิดปุ๊บหยิบปืนพกตัวเองมาก่อนเลยเดี๋ยว มึงต้องยิงด้วยปืนหลังตามด้วยปืนพกมึงแล้วก็ grenade ทำตันต่อเนื่อง3ที ศัตรูจะไม่ได้ขยับเลยมันเป็นหุ่นประเภทสกัดศัตรูด้วยซ้ำอ่ะ ถ้าเกิดว่าเห็นศัตรูตัวไหนเข้าเพื่อนเราอยู่มันยิงสกัดเลยแต่สังเกตไหม พี่เข้าไปอ่ะไม่เคยมีกระสุน support จากมันเลยสักเม็ดเดียว คนในทีมก็เหมือนกันพี่เห็นว่าไม่มีใครได้รับการช่วยเหลือจากมันเลยสักเม็ดเดียว แปลว่าแม่งแค่เอาหุ่นเหลืองมาเพื่อเอาให้ครบทีมทีมมันขาดเหลืองก็เอาเหลืองมาละกันอย่างนี้มากกว่าGP4 ใส่อะไรใส่ damage ไปเลยครับผม <laughs> ปืนมันยิงแรง มันเป็นหุ่นทำ damage เนี่ยหุ่นเหลืองทำ damage ไม่ใช่หุ่นเหลืองสกัดศัตรูใส่ damage ไปเยอะๆเลยครับ ความเร็วก็สูงเนาะ balancer ก็มีมันคือเกอร์เบล่าไอ้บ้านี่มันคือเกอร์เบล่าฉบับสายเหลืองเว้ย มันเป็นหุ่นเหลืองที่พุ่งไปชักดาบก็ได้นะ ยิงตันได้ชักดาบเลยตัวนั้นน่ะ แต่วงเล็บว่าถ้าศัตรูเข้าใกล้จริงๆก็พอนะเว้ยไม่ใช่ว่าแบบว่า AR พุ่งไปชักดาบเลยก็ไม่ใช่เรื่องนะ ออกหุ่นเหลืองที่มีประโยชน์ที่สุดอะคือไอแซคอะ <laughs>
中継地点制圧したよ。
เจด้ากับบดี้ แล้วก็มีคนยึดฐานคนหนึ่ง
中継地点の敵
เข้ายังไม่ได้ต้องรอทีมมาถึงก่อน แล้วก็มีหุ่น stealth ตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง stealth ถ้าไม่ใช่พิกซี่ก็ต้องเป็นไอ้นี่เหรอวะ งั้นก็ไปเสี่ยงกับ stealth ก่อนแล้วกัน
発動。
โดนเรียบร้อยเบอร์หนึ่งโดน stealth เข้าเรียบร้อยแตกไหมนะ ไม่แตกใช่ปะ เดี๋ยวกูช่วยมึงก่อน โอเคเกลกุ๊ก เดี๋ยวคุ้มกันก่อนถ้าหุ่นเหลืองเราฟรีได้จะสบายไง กูไล่มึงอ่ะ <laughs> อ๋อเปิดเขาซุดมาเลย เปิดเขาซุดมาเลยแม่ง เรียบร้อยแตกไปละ <laughs> อีก40วินาที น่าจะเข้าบวกได้อีกหนึ่งตัว โอเคเห็นหุ่นเหลืองแล้ว เห็นกูช้าไปเพื่อน เห็นกูช้าไปแตก2หลบไป นั่นแหละหลบไปเก็บ3เนี่ย <laughs> หยิบ Striker มาแล้วพี่สบายกว่าเยอะ นี่ไงแม่งลำโชว์เลย4ตัวโอเคไปต่อ <laughs> เวลาเหลืออีก6วินาที5 4 3 2 1 0ระบบหมดละ คุ้มโคตรโคตร4ศพไปละ อย่าโอ้4ศพแรก1ศพอะ แล้วพี่ไม่อยากใช้ <laughs> ของมันแรงแล้วมันสู้ตามจำนวนจำกัดไงเวลาหมดก็คือจบอ่ะ พวกมึงทำดีแล้วพวกมึงอยู่หลังสุดอะทำดีแล้ว โอเคหุ่นสเตลอยู่ฐาน B คน เอ้ยแฟด เห็นมันยิงบาซูก้าพลาดแล้วไม่หยิบแฟดมาเลยวันนี้ ไหนว่ามันไปไหนละ โอ้ยยิงช้ากว่ามันช่างแม่งแล้วกันฐานเนี่ยขอไปบู๊ต่อดีกว่า <laughs> พี่บู๊น่าจะมีประสิทธิภาพมากกว่าที่จะมายึดฐานเล่น <laughs> เขาเตะอมตะอยู่จะไปฟาดเขาทำซากอะไร หุ่นเหลืองโดนลุมแล้วเรียบร้อยหุ่นเหลืองแตกเราห้ามเกิดฐาน A เพราะฐาน A มีศัตรู3เครื่อง หุ่นเหลืองโดนลุม3ตัวเนี่ย โอเคทีมมันออกไปแล้ว จ้ะ เดินโง่ๆอย่างนั้นก็โดนสิจ้ะ <laughs> โอเค ไป อุ้ยศัตรูเยอะมากไม่ได้ละเข้าเหลืองไม่ได้ต้องเปลี่ยนตัวก่อน ยะกูบอกแล้วว่ายาแม่งเอ้ย ไอ้เบอร์5นี่กูเป็นคนยิงตันกูมีสิทธิ์ฟันโว้ยมาฟันซ้อนกูเฉยเลยไอ้ห่านี่ อย่าแม่ง อย่าแม่ง กูไม่ใช่คนใช้ Striker ทั่วไปแบบที่พวกมึงรู้นะเว้ยว่าจะได้กากเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเข้าเหลืองจังได้ปะโถ30 วินาทีสุดท้าย พี่ไม่ต้องเข้าเหลืองอ่ะ <laughs> กูสู้ได้หมดแหละ โอเค ยังไงเราเวลาก็จะหมดอยู่แล้ว ดูดิ
攻撃が来るよ。
ขาดกูไปพวกมึงจะทำแต้มได้ไหม <laughs> รู้สึกแบบแต้มนี่เป็นกูคิวล้วนๆเลยเนี่ย
いってら
ไอ้บ้าเอ้ย
敵のモビルスーツ
โอเค อย่างน้อยมันล็อกตาย
長距離通信の準備完了。今のところ
แล้วก็ดูสถานการณ์โดนเข้าหลังเนี่ยเอ้ย
こっちが優勢だね。
มีคนไปวางระเบิดที่ฐานโว้ย มีคนไปวางระเบิดที่ฐานไว้เฮ้ย ไอ้นี่มันถูก stealth กูล็อกไว้อะถูกแล้ว พวกมึงก็รู้ stealth อยู่ไหน แต่ก่อนอื่นเลย มีคนไปวางระเบิดที่ฐานรู้ตัวกันปะเนี่ย
後方部隊から支援砲撃が来るよ。
โดนเข้าหลังแน่
あっちゃー、支援砲撃の失敗だね。
เมื่อไหร่ไม่รีบ
発動。
บูทหมดเมื่อไหร่บอกกูด้วยแล้วกันนะ บูทหมดแล้วสินนะ <laughs> เกือบตายแต่ไม่ตาย ฝากต่อด้วยแล้วกัน โอเค เก็บได้ยังเนี่ย เสียเวลานานชิบหายเลย โอ้ย <laughs> แม่งโคตรเสียเวลาเลยไอ้พวกนี้เนี่ย โอ้โห มึงสู้กันยังไงวะ ไปแล้วนะ อะไรมันล็อก
問題ない。
กูจะเอาเจด้า กูไม่เอามึงหรอก แหม กูเข้ามึงทีหลังได้เพื่อน กูเก็บหมดเลยโอ้ย ชีวิตดีชิบหาย <laughs> ฮ่า
味方が敵のモビルスーツを撃破。
เวลาเหลือแค่ นี้6 5ต้องลงหุ่นละ ใช่ไหม คนเล่นเป็นเขาไม่เข้าเหลืองหรอก <laughs> เสียเวลา คิดว่าต่อไปเป็นเจด้าไอ้ไม่ใช่เจด้าดีเจครับดีเจ อัดไว้แล้วยังไม่เอาลงนะ ดีเจกับหุ่นนาเดเล อย่าทำตัวไรประโยชน์ได้ไหมวะไอ้พวกนี้คนในทีมเนี่ย ระบบกูหมดแล้วกูสู้ใครไม่ได้แล้วเว้ย
味方がやられたよ。作戦残り時間。
ยิงมานั่นแหละ แล้ว missile จะตามมาเห็นไหมอ่านเกมมันอ่านยากตรงไหนวะบอกแล้วถ้ารู้ความสามารถของหุ่นสักอย่างเนี่ย แค่ศัตรูนั่นไงขาเราหักเว้ยระบบเราหมด ฆ่ากูเหอะระบบกูหมดกูทำอะไรพวกมึงไม่ได้อยู่แล้ว ขาหัก
ダメージ上がってるよ。
ขากูหักโว้ยกูทำอะไรไม่ได้โว้ยทิ้งหุ่นละ เอาเลย จะทำผู้ยำทำแกงอะไรกับหุ่นกูก็เอาเลย
味方が敵の
<laughs> ตามสบายแค่เวลา20วินาทีอ่ะ ชนะไม่ได้อยู่แล้วฝ่ายนั้น <laughs> ถ้าทีมเรามันไม่โง่ดักดานเข้าไปให้เขาแจกกันนะ
味方がやられたよ。
มาแล้ว20วินาทีทำแต้มไม่ทันหรอก
作戦時間終了。私たちの勝ち。
อ๋อเมื่อไหร่กูจะฟาดลงมาจากที่สูงได้พี่จะรู้ไหมเนี่ย พวกมึงกันทำอะไรกันอยู่แม่งกูบู๊คนเดียวเลย <laughs> เสี่ยงดู
さあさあ、
บอกแพ้ก็ช่างมันอยู่ดี
隊のみんな。
เลทมันปกติอยู่แล้ว ที่มันขาดแดงไงถ้าไม่กดแดงมันก็ไม่เล่นไงก็เลยต้องหยิบแดงมาครับ ได้หยิบบูสองมาเว้ยใกล้เคียง บูสองมันหุ่นแดงนี่หว่า
じゃあ作戦開始。
หุ่นพุ่งเข้ามา
中継地点、
ข้างบนนี่หุ่นเหลืองเป้ามาแต่มันอยู่กับพวกนี่หว่า
中継地点を敵が制圧。
นี่ก็อีกตัวหนึ่ง เรายังเปิดระบบไม่ได้ด้วย อ๋อ UL ไม่ใช่เหลือง นี่เป็น Night Seeker เหมือนกัน โอเคเจอเหลืองละ อ๋อ <laughs> ไอ้กาซ่าอีกตัวหนึ่ง ต่อยไม่โดนไม่โดนได้ยังไงเมื่อกี้มันโดนนี่โอ้โห อะไรวะ เฮ้ยมันโดน เห็นเต็มเต็มเลยว่าโดนโล่มันอะแต่เมื่อกี้มันไม่ขึ้นโล่ด้วยซ้ำมึงเพิ่งเปิดระบบเหรอเพื่อน
再出撃の場所と方法を選択してね。
โอ้ตายเลย ไม่โดนเฉย
味方が敵のモビルスーツを撃破。
บ้า มันต้องโดนดิต้องเก็บตัวอื่นแล้วไม่เก็บเหลืองแล้วมัน ว่าไปแล้ว มันโดนเต็มเต็มเลยนะ ไป
味方が敵のモビルスー
อ่ะอันนี้ไม่โดนอันนี้ไม่เถียง <laughs> มันล็อกด้านบนโอเค จะไปไหนเดี๋ยวหุ่นคุ้มกันมาละไม่เข้ามึงก็ได้ โดนเต็มเต็ม บอกแล้วกูไม่เข้าเหลืองก็ได้โว้ย ไปละ ไอ้โอ้โห
もったいないダメージだね。
ยังตวัดมาได้อีกเนาะ
結構ダメージ上がってるよ。
โอ้โห เดียว
効果終了まであと30秒。
ขึ้นมาทำไม
攻撃支援が実施されるよ。危険エリアから回避しておこう。
ขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> ไม่เข็ด
モビルスーツを撃破。
ฮ่าขยันเหลือเกิน
後方部隊から
เวลา11วิสุดท้ายเอ้ย
味方が敵攻撃終了だよ。
อย่าเมลิกุเวล3ปีหาด <laughs> มั่นใจมาจากไหนเวลาหมดละ ระบบหมด
足壊れちゃった。味方が敵のモビルスーツを撃破。
ระบบหมดเลย <laughs> ระบบหมดแล้วก็ต้องตายเรื่องปกติ ไม่ต้องเข้าเหลืองมันแล้ว เข้าเหลืองปุ๊บไม่มีหุ่นกันเหลืองเป็นกาซ่าเลยอ่ะโคตรร้ายกาจเลยแม่ง
味方が敵のモビ
กูไม่เข้าเหลืองนะโว้ยกูจะตบฟ้าแทนแล้ว
いってらっしゃい。
เนี่ยตบกาซ่าให้ตายเบอร์4คนเดียวอีกเพลถอยมา ถอยทันไหม
味方が敵のモビルスーツを撃破。
โดนเขาทรมานเล่นซะละ
味方がやられたよ。
โอเค ต่อยสักที ลูดสักที ฟาดอีกสักทีไปละ อ้อมกลับมาที่เดิม แล้วก็สู้กับไอ้คนเดิม <laughs> เนี่ยไม่จังหวะเข้าเหลืองก็ต้องเข้าโว้ย เจด้า ต่อยสักที ฟาดทีนึง ถัดมาเหลือไอ้บ้านี่อ้อยกระสุนปืนก็มีอีก กูนี่ได้อีกที อย่ามึง ทำไมกันวะคนในทีมจะห่วยกันได้ไหม <laughs> เหมือนเมื่อวานเลยมาโทษทำไมกูต้องสู้คนเดียว ไล่มันลงมาข้างล่างเลยจะหกคนมาก ไล่มันลงมาไล่มันลงมา มันล้มแล้วโอ้ยเวลา13วิคงไม่ทันแล้วแหละ
敵のモビルスーツを撃破。
ยิงมาให้ก็ดีใจอยู่แล้วนะแต่กลัวมันโดนว่ะ <laughs> กลัวมันโดนกูเนี่ย เออ <laughs> มีคนโว้ย มันมีอีกคนโว้ย เออ เหมือนอีหลอบเมื่อวานเลยอ่ะเมื่อวานที่เราระบบหมดแล้วเราต้องสู้กับคนด้วยอ่ะเหมือนเมื่อวานเป๊ะเลย นี่มันก๊อปซีนเดิมมาปะเนี่ยอุ้ยคน เกือบแล้วเชียว แฟต เรียบร้อยโดนแฟตวิ่งไป <laughs> ยิงตูดเลยยิงตูดยิงตูด เน้นเน้น เน้นเน้นเข้าน่องเลย คนอีกแล้ว2 คนกูไม่ไหวละ3 คนเลยโอ้โหเพื่อกูคนเดียวต้อง3 คนเลย ไม่ได้โกรธมันเหมือนเมื่อวานเมื่อวานก็อีหลอบเนี่ย <laughs> อีหลอบนี่เป๊ะๆโอ้หุ่นยังไม่ระเบิดอีกเนี่ย ในเมื่อหุ่นไม่ระเบิด ขอยึดฐานต่อแล้วกัน โอเคในสุดฐานก็เป็นของเราแล้วหุ่นเราก็ยังไม่ระเบิดไอ้มีคนนึง โอ้โห พวกมึงที่ขยันในการคุ้มกันฐานดีเหลือเกินเนาะ
残り時間2分だよ。拠点の重要度が上昇したよ。味方が敵のモビルスーツを撃破。
แล้วหุ่นเราล่ะแล้วหุ่นเรายังอยู่ เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยพวกมึงไม่เห็นกูจริงดิ หุ่นไม่โคตรอมตะเลย แม่งคนมาอีกแล้วขยันเหลือเกิน
敵のモビルスーツを撃破。
นี่ไงแม่งขยันดีนัก เฮ้ยกูยึดแล้วกูยึดแล้วไม่ต้องเลยช้า พื้นที่ ปลอดภัยไประบบ1 นาทีไหว เดมอนเบรดทำงานไปแล้วโว้ย ด้วยความรัก และไอ้นี่คนเดิม <laughs> มึงอีกแล้วช่วยไม่ได้มึงอยู่กับกูพอดี แตกเลย <laughs> ไปละ เอาวันดีมาล็อก เฮ้ยเฮ้ยอ้อยหลังอีกตัว โดนเคาน์เตอร์พอดี มันมีหลังอีกตัวหนึ่งมาขัดพอดี อ๋อมึงนี่เองเจด้า เอาไว้ป่ะเพื่อนเอาป่ะ
味方がやられたよ。
<laughs> ไม่เป็นไรกูยิงเหลืองได้กูไปละ หน่อมีบูทลงล่างด้วยหมัดต่อยไม่โดนอีกละ
終了まで
กระตุ้นหัวใจหน่อยนึง
モビルスーツを撃
ไอ้ข้างหลังอีกตัวดิ้นหลบไปก่อน เอาอีกทีกระตุ้นหัวใจ <laughs> เห็นไหม ดิ้นหลบมาหนึ่งที ดิ้นหลบอีกทีเอาเลยเอาที่พวกแกสบายใจเลย <laughs> ทำไมกูต้องลุยเดี่ยวขนาดนี้เนี่ยวันนี้ ต่อยด้วยหมัดไฟฟ้า จากเถื่อน อะไรวะ ไหนบอกเล่นไม่ดีเหมือนเมื่อวาน <laughs> มันก็ยังดีอยู่ โอ้โห เฮ้ยอย่าให้กูรับภาระหนักได้ไหมเฮ้ย คนแดงหนึ่งตัวนี่มีค่าเท่ากับเหลืองสองตัวไอ้ฟ้าสองตัวเนี่ย โดยกระตุ้นหัวใจกันไปสองคนเลย โอ้ยเหนื่อย
称賛いただきました。
ไม่ต้องเลยพวกมึงเนี่ยช้า
今回の戦闘報酬だよ。
ถ้ากูไม่ยึดฐานน่าได้ดีกว่านี้อีก เรานึกว่าถ้าพี่ไม่ไปยึดฐานเล่นดูดิ โคตรหนักหน่วงอ่ะ
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。